ท่านผู้ชมฮะ ผมได้ทำการซื้อ Minecraft ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ บอกตามตรงนะ ตอนซื้อมันง่ายนะ แต่กว่าจะเข้าเกมต้องโหลด patch นั่น patch นี่ก็ปวดหัวใช้ได้นะฮะ แต่ก็ได้เล่นแล้วนะครับผม ดีใจมากนะ มีสองเวอร์ชันนะครับผมก็คือ Java กับเอ่อ Bedrock นะครับ ซึ่งมันเป็นแพ็คกันนะ เออ สามร้อยบาทนะฮะ จริงๆ ตอนแรกมันก็ลดประมาณ ห้าร้อย หลังจากนั้นก็ลดลงมาเหลือ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ลดเรื่อยๆ จนถึง สามร้อยถ้วน จริงๆ ก็ไม่ถ้วนหรอก มันก็มีเศษมานิดนึงนะฮะ แต่ผมก็ซื้อในราคา สามร้อย นะครับ เพราะเอาจริงๆอะ Minecraft คือผมอยากจะซื้อมานานแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็อยากจะไถ่บาปที่ตัวเองเออเล่นสายโจรสลัดด้วยแหละนะฮะ และเห็นว่าเออโอกาสไถ่บาปมาถึงแล้วก็เลยอ่ะซื้อเลยแล้วกันนะครับ ทีแรกอ่ะกะจะไถ่บาปแบบด้วยการซื้อราคาเต็มนะ ตอนที่มันยังแบบอยู่หลักพันกว่าๆแต่ทีนี้แบบรู้สึกว่าเกินตัวไปหน่อยว่ะ <laughs> ก็เลยแบบทำใจนะครับอยู่กับตราบาปอะไรเงี้ย แต่พอโอกาสไถ่บาปมาถึงก็นั่นแหละนะครับผม ราคา สามร้อย ผมถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมอยากจะเล่นก็คือเวอร์ชัน Java นะครับ คือจริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ Bedrock หรอกนะครับ แต่มันเป็นแพ็กเกจอะมันก็เลยมี Bedrock มาให้นะครับผม สังเกตไหมฮะว่าอัปเดต Java กับอัปเดต Bedrock เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย Bedrock ก็จะมีแบบ Transformer SpongeBob Tetris อะไรเทือกนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Java เนี่ยจะเป็นพวกอัปเดตแบบ เป็นสิ่งที่มีใน Minecraft อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็กำลังจะเอาเข้ามานะครับ มา play ฮะ อุ้ย username อะทุกครั้งที่เล่นเกมผมชอบตั้งชื่อตัวเองเป็นอย่างนี้ตลอดเลยปีเวอร์ชันอะไรเลือกมาเนี่ยอ้าวหึไม่ใช่ว่าเวอร์ชัน Java มันสามารถเลือกเวอร์ชันเองได้เหรอ เอ๊ะมันต้องเลือกเวอร์ชันเองได้สิบ้างนะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ skin มีให้เลือก สตีฟอเล็ก แล้วก็ซันนี่ซูริอ่ะว้าว ในที่สุด ผมก็ได้เล่น Minecraft แบบไม่ใช่สายโจรสลัด โอเค โอ้ย <laughs> โถยแมป เอ่อ เออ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 ท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เออโอเค อืม มาฮะ รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ไม่รู้สิ อธิบายไม่ถูก แหลกๆ กระตุกกระตุก <laughs> สะดุดเล็กน้อย แป๊บนะ ตั้งค่า อืม โอ้โห อือหือ มันกระตุกมากฮะ ตัดไม้ดีกว่า เอาจริงระบบแอบไม่เสถียรอยู่นะ และเสียงดังด้วย อืม แป๊บนึง โอ้ มันปรับวอลลุ่มร้อยหมดเลยนี่นะ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะยังได้ยินซาวด์แท็กอยู่ไหมนะ แต่ผมเบาลงลดเหลือห้าสิบนะครับ ไม่งั้นหูผมแตกแน่ มันกระตุกเพราะมันโหลดแมปอยู่เหรอ โอเค ลื่นแล้ว เกิดแถวๆไหนอะ แถวแถว อืม ผมเกิดที่ที่มีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย น่าจะเหมาะกับการหาไม้ แต่ไม่น่าจะเหมาะกับการสร้างบ้านเท่าไหร่ เพราะว่าสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะ มันมักจะมี monster กระจุกกันเยอะนะ แล้วเอาจริงนะ ตอนที่ผมยังเล่น Minecraft แบบ ช่องทางธรรมชาติอยู่อะ คือผมเล่นแต่เวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบสอง ซะส่วนใหญ่นะครับ เวอร์ชั่นก่อน ก่อน Ocean Update อะ เออ นะฮะ เพราะว่าหลังจาก Ocean Update ปุ๊บอะ Minecraft มันจะเริ่มไอ้นี่ละ มันจะเริ่มแบบมีอะไรมากขึ้นแล้วนะครับ ทั้งแบบ เอ่อ ถ้ำอัปเดต Nether อัปเดต Ocean Update อะไรแบบนั้นนะ คือมันจะเริ่มแบบมีมอนเยอะขึ้น ระบบลูกเล่นอะไรต่างๆเยอะขึ้น แล้วก็ Villager เปลี่ยนไปนะครับผม อืม อะไรแบบนั้น เคยมีความคิดที่จะแบบว่าเปิด Ray Tracing เล่น Minecraft นะ อะไรเงี้ย ภาพจะได้สวยๆนะครับ ผมเคยลงคลิปเกม Ark ไปแล้วนะครับผม ก็พอเล่นได้นะ เออ มันไม่ได้แย่ แต่แค่ต้องปรับโลเกือบหมด แต่ Minecraft คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ใช่ไหม ก็ว่าทำไมกระตุก ข้างล่างน่าจะมีพวกซากเรืออยู่เนาะ ตรงนั้น ตรงนั้น โอ้เกาะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย พื้นที่โล่ง เหมาะจะทำฟาร์ม ยังไม่มีกรรไกรอะ จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองตอนเล่น Minecraft เนี่ย เวลาสร้างบ้านสร้างยังไงนะครับ ไม่เคยสร้างบ้านแบบเป็นจริงเป็นจังเลยมั้ง น่าจะเคยแต่แบบอยู่ในถ้ำไม่ก็ วางแบบแค่เนี้ย เตียง โต๊ะคราฟ หีบ เตาอะไรพวกนั้นอะ คือเน้นใช้งานไม่เน้นอยู่ประมาณนั้น แต่ Minecraft นี่เป็นเกมที่กระตุกเหมือนกันนะ มันไม่ได้กระตุกแบบแย่ขนาดนั้น แต่ว่ามัน แอบสะดุดอยู่ โอ้โห ถ้ำ มัน โอ้ เปิดให้เราไปงี้เลยเหรอ โอเค โอเค อย่างนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ทำจุดมาร์กไว้หน่อย เดี๋ยวหลง ไงตอนนี้กลายเป็นว่าแร่ทองแดงมันดันหาง่ายกว่าถ่าน เอ๊ะ วางแล้ว <coughs> วางแล้วก็ ดาบมา หลังจากนั้นลงถ้ำ โอ้ย อึก อึก แป๊บนะ ทางขึ้นอยู่ไหน เออ อุ้ย ตาย แต่ไม่ตาย อันนี้น่าจะตายของจริง ขึ้นดีกว่า โอเค ทางขึ้นอยู่นู่น เอาจริงอ่ะ ผมเคยคิดอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft นะ แต่มันทำใจไม่ได้จริงๆอ่ะ ที่จะแบบเล่นเกม เล่นเกมจากช่องทางธรรมชาติอ่ะนะฮะ ก็เลยแบบว่ารอที่แบบเราจะสามารถโหลดของแท้ได้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยมาอัดนะครับ ซึ่งวันนั้นก็มาถึงแล้วนะ โอเค นี่ สวยงาม ยังหาฐานไม่เจอเลยฮะ โอเค นอนเลยแล้วกัน ฮึบ อืม เช้าที่สดใส ถ่านน่าจะอยู่แถวแถวนี้ป่ะ อ่ะ จริงด้วย อืม โอเค ตรงนี้แหละถูกแล้ว น้ำเข้ามาแล้วว้าออกฮึบโอเค เรียบร้อย โอเค ทำอะไรดีอะสร้างบ้านแล้วกันเนาะ อันดับแรกก็ไปหาไม้ ไม้มีเพียบเลย แล้วก็หินนะครับ มากินกัน ปกติแบบเวลาเล่น Minecraft อะไรเงี้ย Minecraft เดี๋ยวนี้เขาก็จะค่อนข้างอุ้ยเอ้ยโหบันได โอเค ไว้ค่อยแล้วกัน Minecraft เดี๋ยวนี้จากที่ผมเห็นที่มันผ่านมาคือเขาจะค่อนข้าง speedrun กันพอสมควรเลยนะครับ แบบว่าเปิดมา part แรกเอาชีวิตรอด hardcore แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตีกับ Ender Dragon แล้วก็จบเกมตั้งแต่ part แรกเลยอะไรแบบนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อนข้างจิปาถะนะครับ แบบสร้างแบบพวกสถานที่ต่างๆอะไรพวกนั้นนะฮะ อืม จากที่ผมเห็นนะนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเห็นแต่แบบเอ่อตัดไม้สร้างบ้านนะครับ แล้วก็ลงเหมือง ไม่ค่อยเห็นแบบว่าแบบ part แรกแล้วก็ไปตีกับ Ender Dragon อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่สมัยนี้มันก็อะไรๆมันก็เปลี่ยนไปนะครับผม คอนเทนต์การทำ Minecraft มันก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับ อืม จากตอนแรกที่แบบว่าเออแค่สร้างบ้านอะไร part แรกสร้างบ้าน part สองลงเหมืองอะไรพวกนั้นนะ แต่ก็เปลี่ยนไปแบบ part แรก part แรกสู้กับ Ender Dragon แล้วก็จบเกม หลังจากนั้น part ต่อมาก็สร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะ อืม อันนี้พูดเฉยๆนะฮะ เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้สนอะไรกับอัปเดต Minecraft เท่าไหร่หรอกนะครับผม ความตื่นเต้นของผมมันหมดไปตั้งแต่ไอ้นี้แหละ <laughs> ตั้งแต่เอ่อ Redstone แล้วนะครับ อืม ม็อบใหม่ที่เข้ามาหรือว่าอัปเดตสถานที่ใหม่ ผมรู้สึกว่ามัน มันหมดความตื่นเต้นไปแล้วอะนะครับ เพราะว่าคือเราก็มี mod ที่แบบมันก็ทดแทนได้ mod ก็เพิ่มพวกแบบม็อบใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันอะไรแบบนั้นนะฮะ มันเลยรู้สึกว่าแบบพอ Minecraft อัปเดตอะไรเข้ามาใหม่อะผมเลยรู้สึกค่อนข้างเฉยๆนะครับ เพราะว่าความตื่นเต้นมันหมดไปกับพวก mod อะไรพวกนี้หมดแล้วไง <laughs> อะไรอย่างงี้นะ เวลามีอัปเดตทีมันเลยจะค่อนข้างแบบ อ๋อ ตัวใหม่เหรอ อะไรแบบนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยเห็นอะไรมามากกว่านั้นแล้วไง มันเลยแบบ อืม เฉยๆนะ เมื่อก่อนเคยคิดอยากจะแบบว่าทำคอนเทนต์ Minecraft แบบหลายๆคอนเทนต์เลยนะ เอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ เอาชีวิตรอดเกาะลอยฟ้า ก็แบบว่าคอนเทนต์ Minecraft ทั่วไปแหละฮะ ที่สมัยนี้ก็มีให้รับชมเยอะแยะนะครับ เกาะลอยฟ้า One Block Nether อืม แต่คอนเทนต์ยอดฮิตของ Minecraft ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์จำพวกแบบหนึ่งร้อยวันนะฮะ เอาจริงเมื่อก่อนก็ชอบนะ พวกคอนเทนต์หนึ่งร้อยวันนะครับ แบบว่า มันรู้สึกแบบเต็มอิ่มดีนะครับ เหมือนเราแบบว่าได้ดูแบบการเอาชีวิตรอด Minecraft จากตอนแรกที่แบบว่า คอนเทนต์มันจะแบบเป็น part หนึ่ง part สองอะไรเงี้ย มาตอนนี้ก็แบบกลายเป็นเหมือนแบบการมัดรวมอะไรแบบนั้นนะ หนึ่งร้อยวันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่หนึ่งร้อย ผ่านอะไรมาบ้างนะครับ และตอนนี้ก็หลงทาง <laughs> นะฮะ โอ้ย พื้นที่กว้างนะ แต่ลืมจุดไปแล้วนะว่าเราเดินไปไหน ตรงนั้นปะ อ๋อ ตรงนั้น ตรงนั้น เมื่อก่อนคอนเทนต์ร้อยวันก็สนุกอยู่นะ แต่ตอนนี้มันก็เยอะแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็อิ่มแล้วนะ กับคอนเทนต์ร้อยวัน หาเรื่องพูดคุยหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเงียบยาว โอเค เนื้อ แกะ เริ่มจากการวางเสาก่อนแล้วกัน สักประมาณ ตรงนี้แล้วกันเนาะ อืม อืม โอเค ตรงนี้เพิ่มมาอีกสามบล็อก จะมืดแล้วเหรอ โอเค นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมว่าช่างมันเถอะ คือกะจะปลูกต้นไม้ไง แต่ว่าต้นเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นต้นใหญ่นะครับ ซึ่งต้นใหญ่ขี้เกียจตัดนะฮะ มันเยอะ ก็เลยแบบว่าจะวางบล็อกไว้ข้างบนเพื่อแบบกันไม่ให้ต้นไม้มันโตเป็นต้นใหญ่นะครับ แต่คิดไปคิดมา เออช่างมันเถอะ แต่หญ้าสูงเยอะเนี่ย โอเค โอเค รวม ถ้าเกิดกระตุกไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เน็ตของพวกท่านไม่ได้ค้าง มันเป็นที่เกม เอ้ย คอมของผมเล่น Poppy Playtime ได้นะ อืม ไปขุดหินเพิ่ม อืม เอ้า ไม่พอ โอเค ที่เหลือก็เป็นพื้น เรียบร้อย อู้ ใกล้มืดพอดีเลย ต่อไปก็ย้ายของเข้ามาในบ้าน เรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นก็ทอช เพิ่มแสงสว่าง โอ้โห มอนเกิดแล้วอะ ประตู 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 เรียบร้อยฮะ เหลือหน้าต่างเนาะ นอนก่อนแล้วกัน หึ เดะ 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 เอา อืม ขุดแบบนี้น่าจะนาน แป๊บ โอเค เรียบร้อย เอ้า เรียบร้อย ใต้ขุดสนุกดีฮะ ระหว่างรอผมว่าเราไปทำฟาร์มกันดีกว่า ดิน อาจจะได้มั้ง ตรงนี้แหละ เดี๋ยวหาทางลงดีๆกัน โอเค เออ อืม เอาหมดเลย โอเคอะ ตอนนี้ผมว่ากระจกน่าจะได้แล้วนะ ยี่สิบสี่ แล้วก็คราฟเป็นแผ่น เรียบร้อย โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ ไปแล้วฮะ พักผ่อนครับผม ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมพิมพ์คำว่า Minecraft ในหน้า Google เนี่ย เห็นไอคอนตรงนั้นไหมฮะ กดเข้าไป มือสตีฟ แท้แท้ อืม ขุดได้แทบทุกอย่างเลยมั้ง ที่อยู่ในหน้านี้ อืม นะฮะ เอ๊ะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนมันจะมีนรกด้วย อ้าว มันสุ่มหรือเปล่า เป็นไปได้ อ่า เนี่ย มันสุ่มนะฮะ จริงๆมันมีลึกกว่านี้อีกนะ แต่เหมือนมันไม่ถึงอะ เออ แล้วก็มุมซ้ายล่างเนี่ยจะมีสกอร์บอกด้วยนะครับ ว่าเราขุดบล็อกได้มากแค่ไหน ถ้ากดกากบาทจะมี creeper โผล่มา ก็ตามนั้นนะครับผม